กระต่ายพรรณนิภาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินค่ายภูไทเรคคอร์ดหลังแยกทางครูไพบูลย์ เริ่มต้นใหม่กระต่ายพรรณนิภาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินค่ายภูไทเรคคอร์ดเตรียมปล่อยเพลงรัวๆสิบเพลงรวด สำหรับนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภาหลังจากที่ตัดสินใจแยกทางกับอดีตสามีอย่างครูไพบูลย์แสงเดือนปิดฉากชีวิตครอบครัวเหลือเพียงพ่อแม่ที่ดีของลูกเท่านั้นล่าสุดถือเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งของสาวกระต่ายพรรณนิภาได้เข้าเซ็นสัญญาเป็นศิลปินค่ายภูไทเรคคอร์ดของอาจารย์จินนี่ ภูไท โดยกระต่ายพรรณนิภาได้โพสต์ภาพพร้อมทีมภูไทเรคคอร์ดระบุแคปชั่นว่าอัลบั้มใหม่ของกระต่ายพรรณนิภาใบหน้ากระต่ายหัวใจสีแดงโปรดิวเซอร์โดยอจินนี่ภูไทสิบเพลงรัวๆไปเลยค่ะฝากติดตามอีล่าแหน่เดอร์จ้าคนพนมมือ ด้านอาจารย์จินนี่ภูไทก็ได้โพสต์ข้อความว่ามันมีความเชื่อหนึ่งที่ผมพยายามพิสูจน์มันมาตลอดคือลายดนตรีที่คู่เสียงนักร้องลายมือเขียนเพลงที่คู่กับนักร้องเช่นต่ายอรทัยคู่ครูสลาดนตรีอาจารย์บอยธีรพงษ์สักแก้วอเต้ยปิยวุฒิณบางช้างที่สร้างเพลงเมื่อไหร่เกิดคำว่าตำนานเมื่อนั้น ในส่วนของผมก็เช่นกันใช่ว่าผมจะทำใครดังทุกคนได้ต่อให้ผมทำดนตรีดีขนาดไหนร้องดีขนาดไหนแต่แนวทางไม่ตรงกันมันมักจะขัดธรรมชาติเสมอฟังแล้วขวางฟังแล้วขืนหากมีความลงตัวระหว่างลายมือเขียนเพลงลายมือดนตรีและลายร้องของศิลปินคำว่าสำเร็จมันอยู่แค่เอื้อมหลายเพลงมันพิสูจน์ว่ากระต่ายต้องลายมือใครแบบไหน ถือโอกาสนี้ต้อนรับเข้าสู่บ้านภูไทยบ้านที่มีแต่ให้ ต่อไปนี้อาจารย์ขอให้กระต่ายพรรณนิภาเดินในเส้นทางที่ดีตั้งใจทำมาหากินดูแลครอบครัวเชื่อมั่นตั้งมั่นในความดีที่ผิดพลาดถือว่าเป็นบทเรียนสอนตัวเองเตือนอยู่เสมอหลังจากนี้ขอให้ก้าวหน้ามั่นคงนะต่ายจากอาจารย์จินนี่ภูไทยผู้ไม่เคยเปลี่ยนนับตั้งแต่รู้จักหนูขอให้ทุกคนทุกท่านที่รักผมโปรดจงรักและเมตตาน้องกระต่ายด้วยนะครับ ชัดมากเลขเด็ดขันน้ำมนต์แพรวพราวบิ๊กบวงสรวงฉลองโกดังสุดยิ่งใหญ่ ข้อหวยส่องด่วนเลขเด็ดขันน้ำมนต์แพรวพราวบิ๊กจัดพิธีบวงสรวงฉลองโกดังสุดยิ่งใหญ่อลังการ ที่สำนักงานแสงทองทินนำโดยหมอลำซิ่งชื่อดังแพรวพราวแสงทองบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมด้วยน้องโตเกียวลูกชายหัวแก้วหัวแหวนมาร่วมพิธีบวงสรวงโกดังปีสองและทำบุญฉลองยอดขายหลังประสบความสำเร็จยอดขายทะลุสิบล้านและคิวงานการแสดงของแสงทองฟินแลนด์ที่เจ้าภาพจองคิวเต็มตลอดปีหกเจ็ดแล้วซึ่งมีเหล่าแฟนคลับมาร่วมงานเพื่อแสดงความยินดีจำนวนมากช่วงกลางคืนชมฟรีหมอลำชื่อดังลำเรื่องต่อกลอนคณะศิลปินภูไทย บรรยากาศภายในงานช่วงเช้าพิธีบวงสรวงแพรวพราวบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จุดธูปเทียนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีโดยมีเครื่องบายศรีผลไม้เก้าอย่างเหล้าขาวเก้าขวดขนมหวานมงคลเก้าอย่างเป็ดถั่วมงคลเก้าอย่างและสินค้าผลิตภัณฑ์ตบอนซึ่งมีหมอพราหมณ์นำทำพิธีก่อนจะมีการแสดงชุดทวยเทพบูชานาคาบวงสรวงอย่างสวยสดงดาม แพรวพราวและบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กล่าวว่าบรรยากาศงานวันนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นเป็นกันเองเรียบง่ายครบรอบหนึ่งปีฉลองงอยอดขายทะลุสิบล้านบาทและถือว่าเป็นการทำบุญสถานที่ทำมาหากินวันนี้ตอนกลางคืนได้จ้างหมอลำวงใหญ่ศิลปินภูไทยมาแสดงให้ชาวบ้านได้ชมฟรีเพื่อเป็นการตอบแทนชาวบ้านที่เอ็ดดูและเมตตาวงแสงทองฟินแลนด์มาโดยตลอดบางครั้งการซ้อมอาจจะเสียงดังบ้างจึงถือโอกาสนี้ขอบคุณชาวบ้านในพื้นที่โกดังลงทุนสร้างกว่าสิบล้านเก็บออมเงินด้วยหยาดเหงื่อ จากนั้นแพรวๆได้เผยเลขเด็ดขันน้ำมนต์ศูนย์เจ็ดและเลขทะเบียนรถยนต์เพิ่งออกมาใหม่ป้ายทะเบียนห้าร้อยเจ็ดสิบแฟนคลับที่มาร่วมงานต่างพากันหาซื้อลอตเตอรี่เลขเด็ดจนเกลี้ยงแผงอีกทั้งแซวแฟนคลับว่าถ้าถูกหวยอย่าลืมจ้างแสงทองฟินแลนด์ไปฉลองในงานด้วย ชมรายงานสดผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยท่านสามารถติดตามรับชมถ่ายทอดสดทางทีวีดิจิทัลช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่และตรวจผลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด